นี่คือ สี่ ข้อสังเกตของเกม Crystal of Atlan ที่ผมใช้เวลารวบรวมมาจากประสบการณ์การเล่นจริงตั้งแต่เกมเปิดตัวจนถึงตอนนี้ ข้อที่ หนึ่ง ระบบการเล่นซ้ำซากเมื่อสร้างตัวละครใหม่ เมื่อผู้เล่นต้องการสร้างคลาสอื่นมาเป็นตัวละครรอง เพื่อช่วยฟาร์มใน ไอ ดี จำเป็นต้องเริ่มเกมใหม่ทั้งหมดและต้องเล่นผ่านเนื้อเรื่องเดิมๆซ้ำๆที่ไม่สามารถข้ามได้ ไม่มีระบบกด skip การต่อสู้ข้ามช่วงที่เราเคยเล่นไปแล้ว การที่เราต้องเล่นแผนที่เดิมศัตรูเดิมๆ quest เดิมทำให้รู้สึกเบื่อเร็ว และค่อนข้างเสียเวลาชีวิตไปเยอะพอสมควร ข้อที่ สอง ตัวเกมใช้พลังงานค่อนข้างสูงทำให้มือถือร้อนแบตหมดไวถึงแม้จะปรับคุณภาพกราฟิกไว้ที่ระดับต่ำก็ตาม โดยเฉพาะเวลาเข้าเมืองใหญ่ๆ หรือเวลาสู้กับบอสแบบ co-op กับผู้เล่นคนอื่น ผู้เล่นบางคนถึงกับต้องปิดกราฟิกเกือบสุดเพื่อให้มือถือไม่หน่วงทำให้ผมได้ข้อสรุปส่วนตัวว่า มือถือที่เล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆ อาจต้องเป็นรุ่นสเปคสูงๆในตลาดตอนนี้เลยทีเดียว ข้อที่ สาม ระบบเพศของคลาสถูกล็อกเอาไว้ ไม่สามารถเลือกเพศได้อย่างอิสระ ตัวอย่างเช่นคลาส Star Breaker กับ Cloud Strider บังคับให้เป็นเพศหญิงเท่านั้น หรือคลาส Berserker กับ Magiblade ก็ถูกบังคับให้เป็นเพศชายเท่านั้นด้วยทำให้ผู้เล่นบางคนรู้สึกว่าขาดอิสระในการสร้างตัวละครให้ตรงกับความชอบ ข้อที่ สี่ ระบบสุ่มกาชายังคงมีบทบาทไม่น้อย ถึงแม้เกมจะพยายามปรับ balance แล้วก็ตาม และแม้ระบบ พี วี พี จะเน้นที่ฝีมือ แต่ใน พี วี อี การลง dungeon หรือการจะทำแต้มคะแนนให้สูงๆนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราจำเป็นต้องมีของดีอยู่กับตัว เช่นสัตว์เลี้ยงระดับสูง ชุดแฟชั่นเสริมค่าพลัง การสุ่มแฟชั่นหรือสัตว์เลี้ยงบางตัวจำเป็นต้องใช้คริสตัลจำนวนมาก ผู้เล่นบางคนถึงกับบ่นว่าถ้าไม่เติมก็เล่นได้ แต่ต้องใช้เวลาปั้นตัวละครตัวนั้นเยอะมากกว่าจะได้ของเทียบเท่ากับผู้เล่นสายเติม หากคุณกำลังพิจารณาว่าจะเล่น Crystal of Atlan อยู่ ผมแนะนำเลยว่าโหลดมาเล่นเถอะครับ เพราะถึงแม้ตอนนี้จะยังมีหลายอย่างที่อาจยังไม่เข้าทาง แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเกมนี้จะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ และสิ่งสำคัญที่ไม่อยากให้พลาดก็คือ ตัวละครสาวๆในเกมนี้โคตรน่ารัก โดยเฉพาะคลาสใหม่ที่กำลังจะมาเดือนหน้า คนนี้ผมจองครับพ่อ โมเดลโคตรดีเลยครับพี่ ถูกใจสุดๆไปเลยครับนาย เตรียมตัวเตรียมใจของคุณให้พร้อมกับการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ของ CoA กับ One Punch Man มาพร้อมกับคลาสใหม่ Mistrix คลาสย่อยของ Musketeer สาวสวยในชุดรัดรูปสีดำสุดลึกลับ เธอมาพร้อมกับกล่องอาวุธคู่ใจที่มีทั้ง sniper shotgun ปืนสั้น และปืนใหญ่เลเซอร์อันทรงพลัง ยิงทำลายศัตรูทุกตัวที่ขวางทางจนแหลกเป็นจุณ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆ เก็บไว้ดูกับเพื่อนๆ แล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ แล้วกำลังเล่นคลาสไหนกันอยู่บ้างครับ